ใช้ไม่ได้
เอออยากกินด้วยอะ
เอ้าเอ้า
เอาด้วย
หยุดดิ กี่บาทวะ
เก้าเก้า
ก็หยวน
หรือว่าเก้าร้อย
กูจ่ายแบงค์ร้อยได้ปะ
น่ากินอ่ะ
这个阿买
เอาไหมเอานั่นไหม
เอาไหมเอาไหมผักอ่ะ
不要
都不要啊。
พี่ไม่กินผักเลยไม่กินเว้ย
ไม่ไม่ healthy เลยโคตรแย่
สักพักสักพักแบบเขาถามแล้วพี่ก็บอกไม่เอา
โดนตบ อืมเหมือนกัน
เอาเฮ้ย เอ้าเอ้า
หยุดดิ
อ่ะเอ้ามึงด่ากูหรือมึงไม่
แต่หนูกินไงบอกบอกเขาหน่อยให้หน่อยได้ป่ะไม่เอาไม่เอาเหมือนมึงอะเอาเหมือนมึงเลยอะ
แป๊บนึงนะ
อ่าโอเค
แป๊บนึงนะ
อ่ะ
ไม่อยากเอา
พี่บอกว่าเอามาเดี๋ยวพี่บอกให้น้อง เอ้ยเดี๋ยวบอกใครน้อง
你也要一个啊？
เดี๋ยวบอกให้เพื่อนรัก บอกใครเพื่อนรัก
你也要一个，你的。
ให้เพื่อนแค่นั้นพอ
นี่ไง
บอกบอกแค่ว่า
เดินลงไปก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาสั่งของเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขานึกว่ามึงจะสั่งด้วย
ไม่เอา ไม่ไม่ไม่
嗯，这是我不要，
啊，
不要。
这个哪个都要，这个都要。
เออเขาบอกว่าเขาจะใส่แค่สอง
อ๋อ
ถ้าใส่มาตอนเขาชี้แค่นี้เนี่ยไอก็
งานงานนี่ค่ะ
这个辣辣不要，
不要เพราะไอก็不要เหมือนกัน
这个孜然，
不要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 
เอา ปกติใส่
这两个嘞，
不要
เอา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 
เอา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 
เอา
可以。
เอาเอา
呃，你好，我这好了吗？啊，好了，在前面了。
เอานิดนึงแก้แก้หวัดไม่เห็น
这个啊，
เอาไหม
เดียวอันนี้เป็น
一点点。
ยาว
A little bit little bit
เขาฟังไม่รู้
啊，你
พี่หลบเขาหน่อย
เรื่อง
在前面了，好了。
หลบหลบพี่คนหน่อย
โอ้อ้ออ้อ这不是
วันนี้เป็นคน healthy
โอ้เจ็บเลย
วันนี้ healthy
ไม่เอาไส้กรอกหน่อยเหรอไม่ไม่เป็นไร
Hell Hell ที่แปลว่านรกอะนะ Hell ที่แปลว่านรกอ่ะอ้าวสักหมัดไหมพี่
อันนี้ hell ทักซ้ำ
เฮ้ยหมูย่อมันไม่ใช่นะเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ เฮ้ยแบงค์แบงค์ใครร่วง
สอง
แบงค์ใครร่วง
นั่นใครร่วง
แบงค์พี่ปะหยิบดิ
นั่นใครอ่ะ
หยิบให้หน่อยดิ
แบงค์พี่อะไรอ่ะ
พี่
พี่พี่แหละ
ลองถามถามเจ้าของร้านดูก่อนอาจจะเป็นเจ้าของร้านกันของเจ้าของร้าน
อ่ะเดี๋ยวพี่แหละแบงค์ใหม่ด้วย
หยุดดิ
แบงค์ใหม่ด้วย
มาเอามา
ไม่ให้หนู
ว้าวน่ากลัวมาก อร่อยนะ
น่ากินอ่ะ
อะไรวะอะไรกูบอกโปเตโต้มันติดขากูแต่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
บุ้งกิน
อุ้ย
好，你的，这个你的。
อ่ะจ่ายจ่ายแป๊บซี่เก้าเหรียญใช่ไหม
อ่ะ
好，来吧。
จ่ายรวม
โอ้ใจปลาใจ